นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยธรณีธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรจีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขชาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทธิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสารตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวะเคชัยชัยวรุณนายกเคชัยชัยรักขเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโกชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาราวิอินโท จะเวนะเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจาอาคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทาตรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพ ธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักกินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกันตวานาลพันตัตเตปทักขิเนเตอัทลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเบหิยาติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินาสาสนังยากากิปัฏนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสะวลาหการโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยถาระหัง นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิติพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยทรณิทรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเม รุราชพล นรจีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงคีสุธาทานามุขจาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาหินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนาตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวะเคชัยชัยวรุณนายะเคชัยชัยรักขเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโกชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาราวิอินโทจเวนะเตโยจากุเวโรวารุโนปิจาอาคิวายโยจปาจุนโหกุมารโรทาตรัตถโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโห ตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมาโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสหกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโต ปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตเตปทักขิเนเตอัทลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเบหิยาติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินาสาสนังยากากิปัฏนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสะวลาหการโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยถาระหัง นะโมเมพุทธเตชะสารตนัตตยธรรมิกาเตจะปสิทธิปสิเทวานารายปรเมสุราสิติพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสารัมพชัยยปสิทธิภวันตุเตจยจยทรณิทรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชัยชัยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชพลนรทีชัยชัยคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจจะพูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโร ชีชัยชัยสิงคีสุธาธานามุขจาชัยชัยวรุณนามุขาสาตราชัยชัยจัมปาทินาคกุลคันโทชัยชัยกัจจคนนตุรงสุกรภุชงสีหาปิยคาธิปาชัยชัยวรุณนามุขายาตราชิตาคิตาเสนารีปุณสุทิโนรดีชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธาสุชัยยาชัยชัยธรณีสันตินสัทธาชัยชัยมังกราชรัญญาภาวะเคชัยชัยวรุณนายะเคชัยชัยรักขเสสุรภูชาเตชาชัยชัยพรหมเมนทคานาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปทวิงสัพพังชัยชัยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยชัยพรหมาสุรักโกชัยชัยนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมาราวิอินโทจเวนะเตโยจากุเวโรวารุโนปิจาอาคิวายโยจปาจุนโหกุมารโรทตรัตถโกอัทธารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชยระโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปะโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชัยโยปิพุทธสาสิริมาโตอายังมารัสสจปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโพ ธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราจโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราจโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารัสสจปะปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสหกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยัตสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุหุติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานลพันตัตเต ปทาคิเนเตอัทลัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหสัพเบหิยาติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุขินสาสนังยหกากิปัฏนาเตสังสัพเมปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสะวลาหการโรคาจุปัตถวะเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายสุขังกิติสุขังอรหันตุยถาระหัง